ไอ้ทุ่งมันว่าเสียวเว้ยไปหัวหน้ารถในตัวน้ำหนำขี้มีดีนี่วะ
24,000
ตัวแดงสุด อ๋อบอกมีจุ้งเนี่ย
มีหลายตัวอยู่ซุ่ม20,000 กว่าบาท มันติดแสงเนาะ โอ้ตัวนี้ดากงามแฮงเลยโอ้มาหอที่มันดีดได้อล่ะ
วงเดียมผ่าน
เออเหลี่ยมดากดีดี
ตัวนี้ นี่บ่
บ่ เอาไว้ถ้าใส่สุดหาโต
ตัวไหนดีบ่ดีบ่
ผูกไว้ก่อนก็ได้
เอาเขาอยู่บ่เนี่ย เขาคอกได้เหรอครับเขาคอกได้เหรอ เขาเดี๋ยวมันกลมบ่ได้
มันยาวแฮงมันกบมาได้
บ่แม่นนี่
จักบาทห้องน้ำละ หนูว่าสิบ่60 70เพิ่นบอกว่าน่ะมันหนำ
300มันเป็นยังไง300มาไหม
260 70นี่ล่ะประมาณนี้
โอ้มีแต่ดากงามๆเลย
หลังขาวอีกบอกหมด
ยังจะไว้เป็นพอฟันวะ
มันขึ้นซื้อคนเป็นมาเสียงซื้อเลย
เสิร์กเลยไปเด้อ อันนี้ก็งาม โอ้ยตัวนี้ยาวดีแฮงเลย เนาะ ยาวดีแฮงคนโลนแล้วตัวนี้ เออตัวนี้ก็คืออยู่หั่นน่ะ นี่ตัวนี้ก็เป็นตะเลียงอยู่
นี่บ่สุดไปจ้ะ
ตัวนี้จะเป็นขีดกระตอดหน่อยนึง
เออตัวนี้ขางาม
อืม
ขาใหญ่ขาใหญ่ ขาโจ
ตัวนี้เป็นขีดกระตอดในข้างหน่อยนึง บ่หน่อย เออไปรักษาเอา เกาดีเด้ มีเขาเขาแก่ๆอีกสองตัวขาว
ตัวนี้มันอ้วนแล้วตัวนี้
ๆดากมันเปิดแล้ว
ลูกขนาดเลย
ซ้ำกับตัวเหลืองตัวหัวหน้าเอาไปบักเขาตั้งกลางๆหรือตัวนั้นมันไปมันอ้วนแล้วบ่นะก็สิใหญ่กว่านี้แล้วนะ
มันเกี่ยงแล้ว
เออตอนณตอนนี้เนาะนะตอนนี้ตอนนั้น มันไปได้2 อาทิตย์แล้ว
ขนลงเลยขนขึ้น
ตัวนี้มันอ้วนอยู่เลยมันอ้วน
เออ
นึกว่าเฮ็ดหยังล่ะ
ตัวนี้ล่ะมันที่มันบ่ทูเสือ
สามตัวสี่ตัวนี่ละ
หลายไปไหนล่ะนี่ราคา
คู่นี่บ่
นี่
คู่นี่ว่า40,000
เว้ยทั่วฟังเลยเด้อหัวหน้า
สองตัว40,000ตัวนั้น20,000อีกเอามากมา
40,000ก็พันตัว
ทางมัน
ตัวละ 25,500
แม่น
ถ้าเบิ่งที่สองมันตอนนั้นเป็นยังไงเลย
เบิดแล้วมันถึงว่าน้อยชุดนั้น
ตัวนั้นน้อยหมื่นกว่าบาท
น้อยแห้งบ่ แจ้งเบาจังดอกโอ้แจ้งสีเบิ่งจังดอกพวกกอดลม ลมไปไหนก็ใหญ่อยู่ดอก โอ้ย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โต๊ะนั่นแหละเดี๋ยวเบิ่งตัวแรกนี่ ไอ้ตาลงมาเขาเบิ่งมันตัวคนเกี่ยว
เออสองตัวนี่ อ้วนไว้ได้สองตัวนี่
แก่ขี้ผิวผิวมันแก่ง
ปานแฝดเนาะพ่อใหญ่
เออเลย
เลือกมาจับคู่ไว้วะ
ปานแฝดบ้าดิ
คนเสือส้มกินเรียกเข้าเดียวแล้ว2 เดือนขายเลยได้เสือส้ม
ที่สอง 22,000 23,000เลยจะขาย ไปยึดแล้วพ่อที่เข้าไป
อะไร
ไป
โอ้นี่บักแรก
เอาโมเข้าไป มันเข้าขา
มันมีตัวนี้มั่งที่สนเข้าใหม่นอกนั้นหูเสือกมันมีตัวนี้แหละอยากสิดัง
ปอง
เออสนเข้ามาอยู่สองตัวดังนอนโมโมอยู่ อู้เป็นหยัง โมหิวแฮะเป็นหยาดอันนั้นหยาด ปักเกษตรเขากิน
มันก็ตัวกินมาให้มันกิน
โอ้ อีกตัวหนึ่งบ่
เท่าไหร่ก็ดีสี่หมื่นเท่าไหร่ก็40,000
ก็ฟัง
ขายแพงไม่ขายถูกเลย
พิเศษ
40,000ตัวนั้นเป็น
ตัวเขามาเมา
ตัวนั้นเท่าไหร่
24,000
เป็น65,000ลดได้ที่ล่ะลดเนาะ
เดี๋ยว
ทำอะไรอีกก็หรอบ่
ถ่ายรูปให้แล้วเบิ่งก็ได้
สุดเบญจา
เดี๋ยวบักนี่เขาก็สิ ไปให้เร็วบ่ละเมา คนนี่
ไปเนาะ ไป มันล้วนละเด้นี่ ล้วนเป็นขายคนล้วนลงมาทันที
เอามาหน่อยนะแม่แล้วหาเขียงหน่อยเขาก็นั่นนี่ มันจะจับช่วงหลังสงกรานต์ แล้วเขาหาว่าไงหน่อยลง
สองตัวลุ้นเขาเต็มๆ400บ่ได้จ้างเลย
นี่ล่ะชุดเบญจานี่เป็นว่าหาตัว เอาแต่บักงามๆเลยมา ไปไปชุนน้องนี้ละไป
ก็ดีบ่ ควายซื้อสามตัวนี่ตัวละ20,000บ่ สองตัวมันก็40,000 บักควายขาดังบ่